มาจากพี่พี่จ๋าทิชชู่เป็ดวันนี้นะคะน่ารักมากเป็นลายน้องเป็ดเหลือแค่4 บาทเท่านั้นเลยนะจำนวนจำกัดเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยคุณพี่จ๋าใครเข้ามาเห็นตะกร้า flash sale ตอนนี้นะคะตะกร้าเป็ด4 บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่พี่จ๋าราคาดีมากปกติเขาขายข้างนอกกันเนาะแม่ห่อละ20-30 บาทวันนี้มากดในไลฟ์ได้เลยเหลือแค่4 บาทเท่านั้นเลยจ้ะแม่จำนวนจำกัดนะจ๊ะพี่พี่จ๋าใครเข้ามาแล้วเห็นราคา flash sale แบบนี้นะแม่นะไม่ต้องลังเลเลย สั่งซื้อยกลังไปได้เลยวันนี้น้องจัดยกลัง 20 ห่อห่อละ4 บาทเท่านั้นจะส่งฟรีไหมคะจะส่งฟรีจ้ะพี่ๆเก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะใครเห็นคูปองนะคะ ซ้ายมือบนคุณพี่สามารถเก็บได้เลยนะ ใครไม่เห็นคูปองจะส่งฟรีคุณพี่พิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลย วันนี้ลูกค้าใหม่น้องแนะนำกดติดตามกันมาได้เลยแม่ลูกค้าใหม่เก็บคูปองซ้ายมือนะคะ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย วันนี้ flash sale คือจึ้งฉ่ำๆในไลฟ์เลยจ้ะแม่หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคาเหลือแค่ 4 บาทตัวนี้หนานุ่มอย่างดีเลย เช็ดหน้าเช็ดผิวกายได้ไหมคะ สามารถเช็ดหน้าได้เลย เพราะว่าตัวนี้ผลิตจากเนื้อไม้บริสุทธิ์นะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดีเลยแม่ตัวนี้เป็นแบบดึงนะ เราสามารถพกพาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เหน็บกระเป๋าใส่กระเป๋าได้เลยแม่กระเป๋าเล็กแค่ไหนก็สามารถใส่ได้เพราะว่าตัวนี้ packaging น่ารักมาก แล้วทำมาให้แบบเล็กๆแน่นๆอัดๆมาเลยค่ะ1ห่อ80 แผ่นแม่ใช้กันไปยาวๆ ใช้กันแบบเพลินๆลืมเลยแม่นะ ตัวนี้คือเราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันใช่ไหมคุณพี่จ๋าทิชชู่เนี่ยเราใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันอยู่แล้ววันนี้ใครกดได้ถูกไปคุณพี่ได้กำไรคืนไปเลย วันนี้เหลือแค่ 4 บาทเท่านั้นนะคะ flash sale จำนวนจำกัดเลยจ้ายืดหยุ่นน้ำได้ดีคุ้มค่าประหยัดนะคะ นุ่มสบายแล้วก็ผลิตจากเยื่อกระดาษมาตรฐานนะคะ ตัวนี้สามารถเช็ดผิวหน้าเช็ดผิวหน้าผิวกายได้เลย เป็นเม็ดกับผิวจ้ะแม่จ๋าตัวนี้เป็น packaging น้องเป็ดนะคะ ราคา flash sale จำนวนจำกัดนะจ๊ะตอนนี้เหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วแม่แอดมินส่งซิกมาว่า 5 ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ ต้องรีบชำระเงินได้เลย เมื่องั้นไม่ทันเพื่อนนะคะคุณพี่จ๋าเมื่องั้นไม่ทันเพื่อนนะคะ ตอนนี้นะน้องจะปิดตะกร้าแล้วแม่ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะว่าสั่งซื้อแล้วจ้ะ1ห่อมีกี่แผ่นคะ1ห่อมี 80 แผ่นเลยจ้ะพี่พี่จ๋าลูกค้าใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะแม่นั้นแล้วบอกน้องเลยว่าติดตามแล้วค่ะ น้องจะเปิดคูปองเพิ่มเติมให้เลยลูกค้าใหม่มีคูปองส่วนลดพิเศษด้วย คุณพี่เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลย ใครเข้ามาไม่เห็นตะกร้า4 บาทไม่เห็นคูปองจะส่งฟรีคุณพี่พิมพ์เข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยเดี๋ยวน้องให้แอดมินย้ำๆปักหมุดให้เลยนะ วันนี้ flash sale ตะกร้าขึ้นฮอตแม่ไฟไหม้แล้วค่ะ ไฟจะไหม้แล้วจ้าใครยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบชำระเงินได้เลยทิชชู่เป็ด4 บาทนะคะ 80 แผ่น 20 ห่อยกลังไปได้เลยแม่จะส่งฟรีจะส่งตรงให้ถึงบ้านเลย สั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ เดี๋ยวรอรับสินค้าได้เลยนะ เดี๋ยวน้องตัดรอบให้พี่ๆเลยคนที่พิมพ์เข้ามาว่าสั่งซื้อแล้วนะ ใครอยากได้สินค้าไวอยากได้สินค้าเร็วนะคะคุณพี่พิมพ์เข้ามาบอกน้องได้เลยนะ น้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยพี่จ๋าวันนี้ทิชชู่เป็ดนะ packaging ก็คือน่ารักกินขาดไปแล้ว แล้วราคาเหลือแค่ 4 บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆจ๋ายกลัง 20 ห่อไปเลยจะส่งตรงให้ถึงบ้านเลยค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินตอนนี้ไม่ทันเพื่อนแล้วนะ น้องจะปิดตะกร้าแล้วนะพี่ๆจ๋าน้องทิ้งตะกร้าไว้แค่อีก 20 วินาทีสุดท้าย 20 วิสุดท้ายนะคุณพี่จ๋าใครยังไม่ชำระเงินตอนนี้นะคะ แวะไปชำระเงินก่อนได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า